ทำปลาลุน
สวัสดีพี่น้อง
ปลาลุน
เจอกันอีกแล้ว สวัสดีป้าลุงดังๆสวัสดีป้าลุงดังๆแม่น
ทำปลาลุน
สาวสุปนีอัน ทักทายสวัสดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อจ้าเด้อเมื่อนี้สิไปอัน ลาพระธาตุโพน อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษา และอันมื้อเช้านี้เฮาก็ลงทำบุญตักบาตร อยู่วัดบ้านเฮาเองมื้อเช้านี้เด้อพี่น้อง วันนี้อันสิพากัน ไปอันกราบพระธาตุโพน สิพาพี่พาน้องไปกราบพระธาตุโพนน้ำกัน ไป ตามมา ไป ตามพี่น้องโตเด้อ ไป โอ้ยวันนี้ก็บรรยากาศดีดี ไปกำลังอ่าน เดินทางไป เรียกรถนะ
แม่มันบอก
แม่ หนูแม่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 
ไปได้น้ำเด้อ
แม่แม่แม่ โอ้อ่ะแล้วแต่พบหน้า มาฮอดแล้ว มาฮอดบ้านโพนแล้วพี่น้อง
อ่ะนี่
มาฮอดบ้านโพนแล้ว มาทำบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ่สุขุสุคนเอาอาปาลุง
ผมจะ ไปที่ถอยนะ
อ่า พี่น้อง
อ๋อดู
ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวบ่สุขุสุคนเด้อมื้อนี้น้องสลาสุปนีมากับน้องสาว
เอา เอามัน
เปิดหน้าดู
ทำที่ป่าจูน
มาฮอดแล้วเปิดหน้าซะ
แม่ทำที่ป่าเนี่ย
เทไทยอยากสบายดีปะลุงอีก
ทำที่ป่าลุน
นี่เทไทยก็มาฮอดแล้ว น้องสาวไผ่ มากันสามคนพี่น้องมื้อนี้ หากนมาฮอดแล้วไป ไปอันนั้นไปบูชาเอาอันดอกไม้แล้วก็มื้อนี้เป็นวันนั้นเข้าพรรษาพี่น้อง กะมาฮอดบ้านโพนมื้อเช้านี่ลงวัดเด้มื้อเช้านี่ นี่ไปนี่ ไปนี่แล้วก็อัน เฮากะ บูชาเอาดอกไม้
หัวมันหมดตึ๊บอ้าว
พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
อ้าว
ธรรมชาติ พระธาตุ อ่าคนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ คนหลายแฮงอีหลี เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันแล้วก็เวียนเทียนเลย เทพไทย
ฉันป่าลุน
<laughs> สวัสดีปันลงอีกแล้วเทพไทยเทพไทยก็มาพี่น้องเอ้ย เทพไทยนี่มารยาทดีเลย ถ้าเห็นแล้วมีแต่สบายดีป่าลุงโลด
ไม่ใส่เด้อ อีแม่ไม่ใส่เด้อ
เด้ พระธาตุโพนเด้อจ้าพี่น้องเด้อสิ่ง เอาไหม บ่มีบ่ ให้ผู้ซื้อก็บ่จักว่าแนวซื้อ เอานะแม่ลูกเลือกเอานะแม่
ลูกอ่ะของเจ้าอ่ะ
ได้แล้วซ้ำนะ
แนวละสองละ ใช่
แก มีสอง
บ่มันละหาลูก
มัน มันคือบ่งามเพิ่นว่าได้ไปเบิ่งตัวน่ะไป มีเลือกอีกเด้
ได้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 คู่คู่
มันบ่งาม บ่มีตัวใหม่บ่
ไม่นะไม่เบิดกูอันลูกแต่มันแดง
นิบนิบเนี่ยสองคู่นะ นี่บ่ยาย นิบไปไว้ในสองคู่
คุณน้อยนี่บ่
แมน
เด้
เอาเอาเอา
ไผ่
ใจจอม
เท่าไหร่
หันมาให้เพื่อมองนะ
เมื่อจะไผตัวกัน กราบลงลูกหลานสามกราบ กราบลงลูกลงลง นี่ไปไปเบิ่งสร้างเทพไทยไปเบิ่งสร้าง มาพาพี่น้องไปเบิ่งสร้างดู สร้างพี่น้องสร้าง เทพไทยมาอันพระธาตุโพนมื้อนี้มาเบิ่งสร้าง อืม มีช้างน้อยเซยเนาะเทพไทย อืม สาวไผ่ ขึ้นบ่ได้ ฮะเห็นบ่เห็นบ่ สร้างเก่า แบบว่าอัน เพิ่นนั้น ก็บ่ได้อันนั้นได้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เก่าแก่แต่โดนแต่โบราณ ง่วงก็หัก แต่โดนเติบแล้วล่ะ นี่เด้ ง่วงก็หัก อืม คนน้อยจะขี่ช้าง มีดอกบัวแล้วก็อันนี้เป็นทางหลัง พาพี่น้องมาเล่นมาเที่ยว เทพไทยเทพไทยงง งง <laughs> งง เบิ่ง เอ้างง
นี่คือก็ง่อย
ฮะ งงเบิ่งหมู่เอ้า เอ้า เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้เพิ่นนะ เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้
ก็ไหนปะ
<laughs> ช่วงเที่ยง เที่ยงเนาะเฮามาเนาะ แดด เที่ยง พี่น้อง มาเด้อมาเด้อเชิญกราบมากราบพระธาตุมื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษาเด้ เฮ้อ บ่ฟ้าวไป แม่บ่ไปดอก เทพไทยเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังเทพไทย ถ้ามันวนแล้วนั่น มองไทยโหบบ่นี่ เลาะ หน่อยหนึ่งแล้วก็นั่งพัก แป๊บหนึ่งอยู่ห่มมะขาม จังสิกลับพี่น้องเอ้ยก็สิได้กลับเมื่อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังแรงใจ สำหรับคลิปนี้ จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้อัน สาวสุปนีพามาบ้านโพนมาประ กราบพระทาตุโพน
อ๋อด้วยนี่นะ
วันเข้าพรรษา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหลาสุปนีและก็สุปนีสีแก้วในเด้อพี่น้องเด้
ถอยตัวเอง ดึม
อสองช่อง ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ อ่าน้องสาวหลาสุปนีเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณขอบใจหลายๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย